สวัสดีครับ TeeHuay Channel อาร์เซนอลแฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ครับที่ 15 มิถุนายนครับ 2517 นะครับ เมื่อคืนใครดูบ้างยกมือขึ้น โอ้โห สนุกอยู่ฝ่ายเดียว เจ้าภาพเยอรมัน สมกับที่เป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วก็โอ้โห งัดฟอร์ม ไม่รู้รีบงัดฟอร์มเร็วไปเปล่า <laughs> ไม่ไว้หน้าผู้มาเยือนเลยนะครับ <coughs> เช้านี้ขออนุญาตก่อนจะเข้าเรื่อง เม็ดฟูแดงอะไรวันนี้มุมแปลกๆไหม มุมแปลกๆไหมเดี๋ยวผมกลับอย่างนี้เหมือนกัน สูงไปแล้วโอเคแม่วันนี้ใส่แบบสบายๆนะครับ เดี๋ยวกำลังจะออกไปทำภารกิจอ่ะเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับผม สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงนะครับ ที่เป็นเม็ดฟูนะ แล้วก็นี่เม็ดฟูก็จะเป็นแบบนี้ เม็ดใหญ่พอสมควรนะไม่ใช่เม็ดจิ๋วๆนะนี่เห็นไหมเห็นไหม ก็ทำลายทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ ทั้งน้ำอุณหภูมิปกติแล้วก็น้ำเย็นนะของผมใช้วันนี้เป็นน้ำเย็นนะครับ นี่กำลังฟู่เลยในอีกสัก1 นาทีก็น่าจะจัดการได้แล้วนะครับ ก็ทำให้ร่างกายสดชื่นครับ ปรับสภาพความสมดุลของร่างกายช่วยดูแลอวัยวะภายใน ยืดอายุการใช้งานทั้งเรื่องของเซลล์เรื่องของ DNA ต่างๆเนี่ยเพราะว่ามารูปลักษณ์ของเขาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง DNA เนี่ยนะ นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะครับอย.รับประกันนะก็เช้า1เม็ดก่อนนอน หลังตื่นนอน1เม็ดแล้วก็ก่อนนอน1เม็ดสำหรับตัวผมนะครับใครจะทานมากกว่านั้นก็แล้วแต่ก็ มันก็ต้องควบคู่กับการที่ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเรื่องของการทานอาหารในครบ5หมู่การออกกำลังกายนะครับให้ เหมาะสมแล้วก็การพักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันช่วยกันนะไม่ใช่แบบอะไรอย่างเดียวอย่างหนึ่งนะกินอย่างเดียวโดยที่ไม่ดูแลร่างกายก็ไม่ได้นะครับก็1หลอดครับ20 เม็ด620 บาทส่งทั่วไทยนะจ๊ะนี่โอเคเลยไหมไม่มีการตกตะกอนไม่มีการสารตกค้างใดๆทั้งสิ้นครับปฏิกิริยากับร้อนกับน้ำ 100% นะ น้ำเย็นเร็วนี้ แม่พอตัดแล้วปุ๊บแม่งหัวล้านดีจริงๆ <laughs> เดี๋ยวแต่ถ้าเผื่อจบซีซั่น3อาร์เซนอลยังไม่ได้แชมป์โกนแม่งเลยนะ <laughs> เป็นพี่เป๊ปไปเลยเอาไหม <laughs> นะครับ เมื่อคืน ตี 2ครับก็ฟุตบอลยูโรครั้งที่17ก็เปิดฉากเริ่มต้นขึ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับเจ้าภาพเยอรมันก็ส่งชุดใหญ่เลยนะ ส่งชุดใหญ่เล่นในสาย A ครับโดย โค้ชจูเลียนเนเกมันนะครับที่เป็นโค้ชที่มีฝีมือพอตัวแล้วก็ เป็น คล้ายๆเป็น อีเวนต์แรกเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็น major แรกของเขาที่เขาจะได้แสดงฝีมือให้กับทีมชาตินะเยอรมันก็ต้องยอมรับว่าหลังจากที่ ในฟุตบอลโลกโดยเฉพาะฟุตบอลโลกสองครั้งล่าสุดเนี่ย ทิ้งลายเลยหมดศักดิ์ศรีผมใช้คำว่าหมดศักดิ์ศรีหมดลายแชมป์ ทีมที่ยิ่งใหญ่อะเยอรมัน นะครับโดยเฉพาะล่าสุดก็นะร่วงฟุตบอลโลกแบบ หมดรูปอะจริงๆเพราะฉะนั้น นี่ก็คือ ชุดใหม่สายเลือดชุดใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็เป็นการเป็นทัวร์นาเมนต์เป็น major ที่จะต้องเรียกศักดิ์ศรีกลับคืนมาและได้ไปเล่นเป็นเจ้าภาพด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้อง แสดงฝีมือให้เต็มที่ครับเคยเป็นเจ้าภาพแล้วเมื่อปี 1988 แต่ครั้งนั้นก็ไปไม่ถึงดวงดาวครับแพ้ฮอลแลนด์นะรุดกุลิตแปลว่าเท่นตอนนั้นจำได้ไหม 1988 มาครั้งนี้ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพอีกแล้วนะฟุตบอลโลกก็เป็นเจ้าภาพปี 2006 ใช่ไหมอันนั้นก็ไปไม่ถึงดวงดาวอีกตกรอบอีกตกรอบแพ้ฝรั่งเศสใช่ป่ะ แพ้อิตาลีรับรองฉะนั้นในแมตช์นี้ครับก็เป็นแมตช์การเริ่มต้นสตาร์ทที่จะ แสดงฝีมือให้เห็นในบอลยูโรครับที่เป็น major อันดับ2อันดับ2เท่ากันนะใช้คำว่าอย่างนี้ป่ะอันดับ1ก็คือฟุตบอลโลกนะอันดับ2ก็จะเป็นยูโร นะครับบอลยุโรปแต่ว่าทางฝั่งเมสซี่ทางฝั่งอเมริกาใต้เขาบอกว่าเมื่อเทียบกันแล้วยูโรกับโคปาเดอเมริกาศักดิ์ศรีพอกันนะก็โอเคครับพี่ <laughs> ก็โอเคครับโอเคถือว่าเป็น major อันดับ2ร่วม <laughs> กันสำหรับ ฟุตบอลยูโรนะครับลูกทีมของนายเกล ในคือมันนะครับก็มาแบบเต็มทีมแบบมีมาริเอลนอยเออร์นะจูชัวกุมิกลอดิเกอร์มีท่าครับมีเทเลแทซาร์แล้วก็มีคู่กลางเป็นโรเบิร์ตเอนดริดกับโทนี่โครสนะครับแล้วก็จาเมลโมซูล่า อีกใครฮุนโดกันรวมทั้งฟอเรนริสนะครับก็เป็น3ตัวบุกแล้วก็มีพี่คายฮาวเวิร์ดครับยืนเป็นหน้าเป้าแล้วไป <laughs> 1 แอสซิสต์กับ1ประตูรอเลยโชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องนะครับช่วงท้ายกับอาร์เซนอลช่วงอุ่นเครื่องแล้วก็มาแบบทัวร์นาเมนต์จริงก็ยังยิงอย่างต่อเนื่องสำหรับคลายฮาวเวิร์ดครับส่วนทางด้านของลูกทีมของสตีฟคลาร์กนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะหลายทีมนะสตีฟคลาร์กเนี่ยอยู่มาหลายทีมนะก็ส่งผู้เล่นเข้าดีที่สุด สกอตแลนด์เนี่ย เวลาผ่านรอบคัดเลือกอะไรได้แต่พอมาถึงทัวร์นาเมนต์ซึ่งมันเป็น major มีแข่งแบบจริงทีไรเนี่ย จะแบบ นะ ไม่ค่อยดีอ่ะพูดง่ายๆไม่ค่อยดีอ่ะแล้วอาจจะเป็นเรื่องการจับฉลากด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วก็ พอเข้าทัวร์นาเมนต์แข่งจริงอะไรก็จะไม่ไหวสังเกตหลายครั้งสกอตแลนด์นี่คือชุดน่าจะเป็นชุดที่ดีสุดของเขาครับมีการเป็นประตูมีเคลันทีนี่ครับมีแจ็คเฮนรี่แล้วก็ไลอัน โปรติออสนะครับ3คนนะอุตส่าห์เล่นเป็น 3-4-2-1 นะคือมารับแบบเต็มที่เลยนะมีแอนดรูโรเบิร์ตสันคาร่าแม็กเกเกอร์สกอตแม็กนะแม็กทอมโทนี่ไลสันครับไลอันคริสตี้จอห์นแม็กกินนะแล้วก็มีหน้าเขา มีเชียร์ดำก็ถือว่าดีที่สุดของเขาแล้วอ่ะนะแล้วก็มาในระบบที่แบบพร้อมตั้งรับจะสวนจากการตั้งรับของสกอตแลนด์ต้องบอกว่า <laughs> ไม่ตั้งรับแบบนั้นไม่ได้ <laughs> เล่นกับเยอรมันไปตั้งรับแบบนั้นไม่ได้นะเมื่อวานก็แอบส่องฟอร์มเคแลนเทนี่ด้วยนะเทนี่ก็ เล่นอยู่ประมาณกี่นาทีอ่ะ77นาทีแล้วก็ถูกเปลี่ยนต่อเอาสกอตแม็กเคนลงไปก็ไม่ไหวนะต้องบอกตรงๆเลยบอกว่า ด้วยชื่อชั้นอย่างเดียวไม่พอรูปแบบการเล่น ตัวนักเตะระบบโอ้โหมันสู้กันไม่ได้เลยอ่ะสำหรับ ตัวของสกอตแลนด์นะครับเยอรมันมาได้ลูกแรกนี่ไวมากเลยนะต้องบอกกันว่าไวมากๆครับลูกนั้นคิมมิกเปิดเข้ามาแล้วก็ได้ตัวของวิสที่อยู่ตรงกลาง จะบอกว่าไงดีตอนนั้นน่ะ กองกลางกับกองหลังสกอตแลนด์น่ะอยู่ในพื้นที่7คน <laughs> อยู่ในพื้นที่7คนนะแต่ทำไมปล่อยให้แบบโล่งๆอย่างนั้นได้ครับโจโจกิมิดได้บอลทางขวานะได้บอลทางขวาแล้วก็เปิดเข้ามาตรงกลางให้กับวิทเข้ามาหวดโดยตรงเกือบถึงกรอบเขตโทษน่ะตอนนั้นมีกองหลังอยู่7คนของสกอตแลนด์น่ะโล่งๆเลย พื้นที่เป็นแบบมันเยอะมากเหมือนกับว่าตัวเองพะวงหลังอ่ะคือเอาโค้ชสั่งให้รับกูรับเลยแล้วรับแล้วพื้นที่ตรงกลางมันเหลือคือจะรับหน้ากรอบเขตโทษซึ่งปกติหน้ากรอบเวลาจะรับต้องหน้ากรอบเขตโทษตัวเองแล้วก็เลื่อนมาหน่อยตรงกลางมาแต่นี่เมื่อวานนี้สกอตลงมารับแบบหน้ากรอบเขตโทษตัวเองโดยทิ้งพื้นที่ตรงกลางไว้ให้เยอรมันเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับกลับไปดูแบบ ไม่เข้าใจระบบหรือเปล่าหรือว่าแบบ มันไม่เอาจริงๆอ่ะก็เลยแบบนะโดนลูกแรกไวมากครับ หลังจากนั้นอีกไม่กี่นาทีนะลูก2นาที3นาทีเนี่ย ตัวของ คาแวตเราได้บอลทางซ้ายครับได้บอลเสร็จปุ๊บตอนนั้นมีคู่ต่อสู้มีกองหลังสกอตแลนด์อยู่4คน4คนนะประจันหน้าอยู่กับคายฮาแวตเนี่ยแต่คายฮาแวตล็อก1จังหวะครับแล้วก็เปิดกลับมาโอ้โหแล้วเปิดกลับมาโคตรดีเลย เปิดกลับมาแบบคือนี่คือ เขาเรียกว่าอะไรคือความพิเศษของคายฮาแวตในการที่ตัวเองหนึ่งตัวเองครองบอลได้ดี ครองกันมาได้ดีเสร็จปุ๊บ2ตัวเองมีเซนส์แล้วก็มองหาเพื่อนร่วมทีมอยู่ตลอด จะทำยังไงต่อและถ้าเพื่อนร่วมทีมมีจังหวะมีพื้นที่ที่ดีคายฮาแวตจะไม่ลังเลเลยนะครับ ผมว่าเป็นคนอื่นนะจังหวะนี้ต้องตะบี้ตะบันอาจจะยิงอ่ะยิงจังหวะแรกหรืออาจตะบี้ตะบันเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แต่คายฮาแวตแงะหน้ามาปุ๊บเนี่ย มองเห็นตัวของมูเซล่าอยู่จังหวะใกล้ๆพี่แกส่งให้ง่ายๆเลย ส่งให้ใกล้ๆเลยแล้วก็ตัวของมูเซล่าก็ยิงด้วยเท้าขวาเข้าประตูไปแบบ ต้องบอกว่าไงดีลูกนี้ต้องให้เครดิตเต็มที่อ่ะเพราะนักเตะของตอนนั้นสกอตแลนด์มีอยู่ 4-5 คนบังคายฮาแวร์ตอยู่แต่คายฮาแวร์ตหาพื้นที่จนได้นะครับก็เป็น1แอสซิสต์แรกนั้นนะหลังจากนั้นครับต้องยอมรับนะว่าตัวของสกอตแลนด์ในทีที่40กว่าเนี่ย ได้ลูกกุกคลิกหน้าประตูแล้วก็ กองหลังสกอตทะเลอร์ทะล่า <laughs> ใช้คำว่าทะเลอร์ทะล่านะเข้าไปสกัดแล้วก็กูดูกันน่ะแบบสกัดดูเหมือนจะแบบตอนแรกนึกว่าจะเจ็บหนักนะแต่ว่าก็สามารถนั่นได้นะแต่ว่าสกอตแลนด์ก็ถูกไล่ออกนะตัวของไอ้ อะไรนะ โพสกรอสอะไรเงี้ยชื่อแบบคล้ายๆกับกรีกเลยอะนะแล้วก็ผู้ตัดสินซึ่งผู้ตัดสินคนนี้นะครับ <laughs> สงสัยเป็นญาติของเรโดทอสซาที่เคยตัดสินแล้วผมเคยเอาภาพมาให้ดูอ่ะ พี่ทำไมหน้าตาพี่แกเหมือนทอสซามากๆเลยอ่ะเป็นญาติกันหรือเปล่าบางคนบอกว่าทอสซามารับจ็อบ <laughs> ทอสซามารับจ็อบนะครับแล้วก็ผู้ตัดสินก็เลยให้เป็นจุดโทษและก็เป็นคลายฮาแวร์ตครับสังหารลูกจุดโทษเข้าไปแบบเยือกเย็นมากนะก็ สังเกตเวลาคลายฮาแวร์ตได้ลูกจุดโทษเนี่ย เขาค่อนข้างจะนิ่งนะ ค่อนข้างนิ่งแล้วก็รู้สึกจะได้เป็นมือหนึ่งเพชฌฆาตของทีมอินเทอร์เล็กไปแล้วครับยิงด้วยซ้ายเข้าไปก็ทำให้ยิงอย่างต่อเนื่องนะหลังจากนั้นเยอรมันก็บุกครับในทีที่67ก็ยิงเข้าอีก นะโดยแต่ฟลุก ตัวฟลุกเนี่ยฟลุกคิงฟลุก อันเล็กฟลุกเนี่ยเล็กฟลุกนั่นอันตัวใหญ่ๆที่ยิงบอลคมนะครับก็ลงมาแล้วก็ยิงประตูได้ด้วยนะครับก็ทำให้นำ 4-1 แต่หลังจากนั้นก็สกอตแลนด์มาได้ลูก ตีไข่แตกจากการทำเข้าประตูของโรดิเกอร์นะครับก็มาลูกคุกคิกคุกคิกมงไปมงกันมาแล้วลูกมาเข้าทางโรดิเกอร์ก็ นาทีที่86ก็ทำให้สกอตพอมีประตูปลอบใจอ่ะง่ายๆครับหลังจากที่เล่นมาตั้งนานนะสกอตแลนด์ไม่มีโอกาสยิงประตูเลยนะครับต้องบอกก่อนนะมาเนลนอยเออร์ไม่ได้เซฟเลยนะครับก็หลังจากนั้น ช่วงทดเวลานะ93ก็มาได้ประตูอีกจาก คาน ตัวของอดีตนักเตะของ ชานเอมเรชานนะอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลใช่ไหมก็มายิงปิดท้ายให้เยอรมันชนะไป5-1ถือว่าเป็น3แต้มแรกได้3แต้มแรกที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสวยสดงดงามจริงๆสำหรับทีมชาติเยอรมันครับโอกาสยิงประตูของเยอรมันเนี่ย15ครั้งเข้ากรอบ5 15ครั้งเข้ากรอบ5แล้วก็ยิงนอกกรอบไป10นะครับแล้วก็ การครองบอล 68% ขึงเลยอ่ะ สกอตแลนด์ไม่มีโอกาสยิงประตูเลยนะครับไม่มีโอกาสง้างไกลยิงแม้แต่ครั้งเดียวนะ คอร์เนอร์เยอรมันได้ไป5นะครับแล้วก็ ตัวของ การครอสเข้าไปในเยอรมันมีโอกาส5สกอตมีโอกาส8การโต้กลับเยอรมันมีโอกาส4ครั้งนะครับผู้รักษาประตูต้องเซฟไปถึง5หน ในขณะที่มาเรียนอยเออร์ เมื่อวานนี้ไม่ต้องลงก็ได้นะ มันเลยทำให้บอลมันขาดไปนะครับผลของการแข่งขัน <laughs> ก็เลยทำให้แบบสถานการณ์ของสกอตแลนด์ อีกแล้วฮะแข่งแมตช์แรกก็จะแพ้อย่างนี้อีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนร่วมสายนะฮังการีกับตัวของสวิตจะเตะคืนนี้ ถ้ามีผลแพ้ชนะขึ้นมาครับโอ้โหก็ทำให้สถานการณ์สกอตแลนด์ลำบากมากๆตอนนี้ต้องลุ้นนะครับลุ้นอันดับ3ที่ดีที่สุดแต่ว่าในการที่ตัวเองถูกยิง5ลูกจากแมตช์แรกเนี่ย โอ้โห มันยากเลยอะนะทางทฤษฎีมันอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าเมื่อเทียบศักยภาพแล้วเดี๋ยวฮังการีกับสวิตเนี่ย ที่คุณจะต้องเจออีกเนี่ยไม่รู้จะไหวไหมแต่ว่าความเป็นนักสู้ของสกอตแลนด์ก็ค่อนข้างที่จะนะอาจจะทำอะไรเซอร์ไพรส์ได้หน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเยอรมันก็ เก็บแต้มแรกได้นะเป็น3แต้มแรกหลังสวยสดงดงามก็ถือว่า โชว์ฟอร์มได้ดีสมเต็ง3 <laughs> เขาใช้คำว่าเต็ง3เพราะเต็ง1เขาอังกฤษนะครับแล้วก็เต็ง2เป็นฝรั่งเศส เต็ง3เป็นเจ้าภาพก็บอลทัวร์นาเมนต์ครับมันก็ต้องดูไปเรื่อยๆส่วนใหญ่บอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะค่อยๆ peak เริ่มบางทีมอาจจะสะดุดกระท่อนกระแท่นแล้วก็ค่อย peak ไปจนถึงเข้ารอบลึกๆนะครับบางทีมอาจจะโชว์ฟอร์มแมตช์แรกสวยสดงดงามปุ๊บแต่พอมันถึง16ทีมสุดท้าย8ทีมร่วงเลยก็ มีหลายครั้งนะครับก็เดี๋ยวก็ต้องตามดูอีกทีครับคืนนี้โอ้โหวันนี้เวลาดีนะครับ 2 ทุ่มฮังการีครับจะเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลแล้วก็ยังแอบชื่นชม ตัวของกรานิตชาก้าครับก็ส่งใจไปเชียร์สวิตเซอร์แลนด์ได้จะเตะกับฮังการีในช่วงของ 2 ทุ่มนะและช่วง 5 ทุ่มมาลุ้นกันว่าที่มีข่าวลือนักหนาว่าดาวิดไลย่าจะได้เป็นมือหนึ่งเนี่ยมาลุ้นกันว่าในการที่จะเจอกับโครเอเชียนะครับทีมแกร่งทีมหนึ่ง ทีมแกร่งทีมหนึ่งเลยครับของลูก้าโมดริชนะโครเอเชียดูที่ว่าสเปนเจอโครเอเชียเมื่อตอน 5 ทุ่ม จะเป็นยังไงผมว่าบอลคู่นี้สนุกครับบอลสไตล์บู๊ของตัวของสเปนจะเจอแบบสไตล์รับและโต้แบบ รุนแรงมีประสิทธิภาพของโครเอเชียเนี่ย ก็น่ากลัวเหมือนกันก็ 5 ทุ่มนะส่วนคู่ 2 ทุ่มฮังการีกับสวิตบอลค่อนข้างบอล ดูแลสวิตอาจจะโอเคมากกว่าในเรื่องของทีมเวิร์กประสิทธิภาพนะครับแล้วก็แต่ว่าฮังการีก็จะมีลูก counter attack สวยๆนะครับก็ได้ผมว่าอีก2คู่เนี่ยเป็น2คู่ที่น่าจะสนุกนะบอลยูโรในคืนนี้และคู่ดึก ตี 2มาลุ้นพี่จอกินโยกันครับ <laughs> แต่พี่จอกินโยเปิดสนามเจอกับทีมไม่แข็งนะ เป็นอยู่ในกลุ่มบีครับเจอแอลบาเนียก็ถือว่าเป็นทีมเกรดรองของยุโรปแล้วกันนะครับที่เข้ารอบมาได้แบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะแต่ว่า ทีมที่เข้ามารอบสุดท้ายมันก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเพราะนั้นอิตาลีก็จะ ประมาทไม่ได้เช่นกันนะครับนี่คืออีก3คู่ที่เหลือในค่ำคืนวันนี้ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันไปก็มีพี่จอจินโยนะนอกนั้นก็จะไม่มีนักเตะของอาร์เซนอลละมีดาวิดลายาก็จะได้ลุ้นกันว่าดาวิดลายาได้เป็นตำแหน่งตัวจริงไหมนะครับเพราะนั้น ก็น่าจะครบถ้วนกันตลาดเปิดไปเรียบร้อยนะครับวันที่14ที่ผ่านมาแล้วก็ ข่าวที่น่าจะเป็นเรื่องน่าดีก็คือเรื่องของดาวิดลายานี่แหละน่าจะเป็นนักเตะคนแรกที่อาร์เซนอลจะเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องรอให้จบก่อนนะตอนนี้แมวมองทั้งหลายคงทำหน้าที่อย่างดีในการจ้องมองนักเตะหลายๆคนนะครับของเรายังไม่มีอะไรที่แบบ เป็นการยืนยันอะไรจริงและยิ่งคายฮาวเวิร์ดโชว์ฟอร์มแบบนี้ด้วย <laughs> ถามเราต้องการศูนย์มากไหมทุกคนรู้หมดละทั้งอดีตนักเตะเก่ารวมทั้งหลายหลายคนก็รู้เราต้องการหน้าเป้าที่แบบทีเด็ดที่ขาดแต่ในเมื่อถ้าเผื่อราคาแม่งเว่นเวอร์ราคาแบบโอเวอร์อะไรไปเนี่ย แล้วยิ่งคายฮาแวร์ตโชว์ฟอร์มแบบนี้นะ <laughs> อาจจะลดความสำคัญลงหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับก็เดี๋ยวลองตามดูอีกทีนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเช้านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับ การเม้นที่เข้ามาให้กำลังใจกันละกันนะครับบ้างบ้างน้อยบ้างก็ตามสภาพแหละบอลไม่ค่อยมีเตะอาจจะน้อยไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็ประมาณนี้ผมเข้าใจได้นะครับก็อย่าลืมแล้วกันถ้าใครสะดวกก็สนับสนุนสินค้าประจำช่องด้วยแล้วกันครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับ1หลอด620 บาทส่งโดยไทย20 เม็ดนะอันนี้นะ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนพ้นด้วยความปลอดภัยพรุ่งนี้มีลุ้นกันอีกแล้วนะ <laughs> วันที่16นะฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวครับส่งกำลังใจกับพี่น้องเจ้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs>